สวัสดีคร
เบิ้งั
บ ช่องพายเลิฟครับ วันนี้ใครเปิดของขวัญของฝากจาก FC เอ้ย น้องอะไร น้องมอน น้องมอนครับ ยิ้มหน่อย เฮ้ ของฝากจาก FC มาจากไหนคะ มาจากฉะเชิงเทรา
เบิ้งไหนเบิ้ง
นี่แหละอาเซิงเศร้าอยู่ภาษา
ให้ลุงหาเบิ้ง มันบ่แม่น
มาจากฉะเชิงเทรานะคะ
มันบ่แม่นมันบ่แม่นไล่มัน ว่าเอง
FC บอกว่า รักชายเลิฟมาก เลิฟก็รัก FC ทุกคนเลยนะครับ
ว่าเองเนาะ
บอกว่า
สนอมเฮย
ให้ คุณแม่กับคุณพ่อรับประทาน ให้มีแรง หาอาหารให้ชายเลิฟ <laughs> ขอบพระคุณมากครับ เอาแพ็คกลับคืนได้ไหมเนี่ย แพ็คกลับคืนเด้อนี่
ของตีกลับ
ไหน
ของตีกลับ
ไหนเหรอลายมันฝน
กุมารทองน้อย
ฝน
ไม่ลูก
มันอยู่ฝั่งไหน
นี่ตัวนี้ก็ปิดเปิดอีกวะนี่
โนแมนอยู่ทางอีฝน
นี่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 
ช่วยกันแกะ มีอะไรครับ โอ้ยติดหลาน
โอ้โหอะไรครับโอ้หนังสือพิมพ์ครับ
หนังสือพิมพ์
อันนี้อะไรครับ ขนมนะครับ ระวังด้วยไม่ ดูเลย
มีอะไรต้องไม่รู้
มีอะไรมั่งครับ
มีอะไรอีกครับ
หนึ่งหนังสือพิมพ์นะจ๊ะ
อะไร
มี
โอ้
หนังสือ
แต่ห่อหนังสือพิมพ์
ยห่อยางดีครับห่อยางดี
มีอะไร
แกะไหม
เลย
แกะดูหน่อยสิมีอะไรบ้าง
แกะดูหน่อยครับ ห่อยางดีมาตรฐานอ้าวแพ็คของส่งกลับ <laughs> แพ็คกลับ เห็นบาบหลาน
ของตีกลับ
ของตีกลับ
มีอะไรเหรอ
นี่อะไรครับ
มีอะไรนะครับจะเปิดให้ดูนะครับ โอ้โห โอ้อย่างดีครับโอ้โห รู้สึกหนังสือพิมพ์จะเยอะไปนะครับ
อันนี้ได้แล้วนะจ๊ะแอนแอนแอนขนม
อ๋อขนมใส่โอ้ต้องเป็นช็อกโกแลต
โอ้ กินอันนี้ปลาสลิด
ขนมช็อกโกแล
ขนมโอ้โห
ต
ถ้าท่านไหนสนใจติดต่อแม่เลิฟได้เลยนะครับ
นี่ปลา
แม่เลิฟจะประสานงานให้นะครับ นี่ครับ ขนมยี่ห้ออย่างอ่านบ่ออกเด้อ เป็นภาษาอังกฤษ
ผมมีแต่ขนมครับขนมเหมือนกัน
อันนี้ก็ขนม
ฝากมาให้ชายเลิฟชิมดูนะครับ
ขนมเหมือนกันแหละเอ้าขนมเหมือนกันแหละเนี่ยเอ้า
นี่ก็ขนม
ถ้าใครสนใจติดต่อแม่เลิฟได้เลยนะครับ แม่เลิฟจะ
มีหลายไส้นะจ๊ะ
เป็นคนประสานงานให้นะครับ <laughs> เป็นตาแสบแท้
นี่
นะครับ ท่านบอกว่าให้ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ
มีหลายไส้นะจ๊ะ
เพราะว่าจะช็อกโกแลตจะได้ไม่ละลาย เอาครับ บาเฮ็ดบาปร้านเนาะเพราะไงนี่ก็ได้ ทำบาป
กลมลงกลมลง กลมลงกลมลง <laughs> สีด่ากูอีก
คุณแม่บอกว่า ฝากใส่บาตรด้วยค่ะ
แช่ช่องฟีด
ค่ะใส่ช่องฟรีซ นี่คืออาหารที่แกะ
กุ้งแห้ง
มีอะไรบ้างคะกุ้งแห้งอันนี้ขนมเขาเรียกว่าขนมอะไร
เอา ไป เอาเนี่ยเอาไป
ขนมอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษ
ลง
อู้ยังเย็นอยู่เลยค่ะเย็นอยู่เลย
ไปถ่ายลง
เย็น
คุณภาพดี เอาไปแช่ไปเลยแล้วทอดใส่บาตรแล้วก็แบ่งกันกิน
ปลา
โอ้โหพ่อเลิฟมีพลังแน่นอน
แล้วก็หนังสือพิมพ์
คุณพ่อคุณแม่เลิฟ แล้วก็ของตีกลับ <laughs> อันนี้เราเอาไว้แล้วตอนนี้ก็ตีกลับใช่ไหมครับ เก็บไว้ครับ เอาไปใส่ทางไว้
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานในของตีกลับยิ้มหวาน
อ่ะนั่งลงหน่อยดินั่งลง
<laughs>
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลงเออ
นี่นี่นี่
อ่ะ สองไส้สองกล่องนะครับ
ของกล่องเอาไปให้คุณแม่พิมพ์ด้วยกล่องหนึ่งทานมากไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหมด <laughs>
อันนี้ไซเลิฟนะครับ
โอ้คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้เก็บขยะเลยค่ะช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงนะครับสวัสดีครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เสียบปะ
แกบ่
อู้เสียบเสียบเสียบอู้อยากกินอีก
กินมากไม่ได้ครับเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
ชายเลิฟกินอีกครับกล่องหนึ่งครับ
คือใบแม่พิมพ์แน่
เดี๋ยวให้เลิฟก่อนสองกล่อง
ให้เลิฟก่อนสองกล่อง กินได้ครับของหวานกินได้
อ๋อครับ
แต่ว่ากินมากไม่ได้
พอแล้วลูก
เพราะว่าเราไม่มีมาก <laughs> แล้วเอามาอีกพอเอามาอีก
พอแล้ว
ให้คุณแม่พิมพ์หน่อยวะ
ตอนเย็นครับพอแล้ว
มาเลยค่ะเอามาให้เลยค่ะ
มาช็อกโกแลต
แม่พิมพ์หนึ่งอัน
เดี๋ยวผู้บริโภคมันจะไม่ได้ บริโภค มาพอแล้วลูกพอแล้ว
โมเมนต์ ยันลูกชายเลิฟติดใจชายเลิฟติดใจให้แม่รังหน่อยวะลูกให้แม่น้อย
พักก่อน พักก่อน
ตัวเองกินหญ้าคาย ดูสภาพคุณชายกินหญ้าคาย ยังไม่ได้เก็บกวาด เลยคุณชาย ไปเลย คุณแม่พิมพ์คุณแม่พิมพ์คะโอ้ยางมาเลยหูว่าที่มีของกินเดินมาเลย เดินมาคอยทางสวัสดีค่ะสวยๆลูกถอนสายบัวด้วย
สวยก่อน
ถอนสายบัวด้วย โอ้ยสวยงามมากคุณแม่พิมพ์ อร่อยไหมคะ
แกะแกะแกะ
พอเดินมาว่ามีของกินเดินมาได้คุณพิมพ์คุณนายเรา
ว่า
ไว้เก็บตอนเย็นก็ได้เก็บตะกี้ออก เก็บตอนกลางวันมันร้อนคนฮอนคนฮอน ตอนนี้ก็พักก่อนพักอาหาร เพราะว่าแดดฮอนแห้งพี่น้องอ้อยเราก็ไม่ให้กินตอนกลางวันแดดร้อนกินตอนเช้าอิ่มแล้วพัก เที่ยงพักเที่ยง คุณชายติดใจ
โซดาตีที่ผล มันไปใส่อีกมันคือบ่เฮ็ดปลามันไว้ ฮะ
ติดใจแล้วจ้าติดใจในรสชาติ โวยวายแล้วนี่โวยวายแล้วนี่โวยวายแล้ว
กินอีกแล้วอยากกินหัว
ว้าย
อ่ะครับก่อนสิครับก่อน
โอ
ครับสวยๆโอ้ยอยากกินอยากกินอยากกินแล้ว
้
ครับสวยๆน้อยครับสวย
คือมืดแท้ อยากกินดิ ทำไมกล้องถึงมืดแท้นี่ มันเป็นมั่วๆจังไดกล้องนี่ เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวอันนี้ ปรับแสงกับปรับแล้วด้วยนี่
ฮะ
เราไม่ใช่มืออาชีพเนาะ กล้องเฮาจังไดเนี่ยมัน เดี๋ยวก่อน ช้างชอบของหวานกินได้ค่ะช้าง แต่ว่าก็ไม่กล้าให้กินมาก
เริ่มครับหน่อย
เพราะว่าเป็นของ น้ำตาลเยอะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
หวานสุดแล้ว เริ่มครับ ครับก่อน
เอาข่านมากวดออกจากหน่อยในพ่อโอ้ยนั่น
เอา
กวดออก
ต้องไปก่อน
สตอไปก้อนกัดกวดออกสักนิดนึง ดูคุณชายกิน ดูนี่คือผลงานของคุณชายเลิฟ ชานอ้อยแมนบอ
ฮะ
เอาไปใส่ผัก <laughs> ลูกไส้ค่ายไว้อีแม่ก็เอาไปใส่ผักปกผัก
โอ้ย
ไม่ต้องหาฟางยากเลยไม่ต้องหาเฟี้ยงยากพี่น้อง เอาไปปกผักเริ่มอีแม่
กิน
โอ้ย
ออกมาแป๊บเดียวเลย นะครับไปแป๊บเดียวเลย
นี่แป๊บเดียวแหละกินขยะ กินค่ายเนาะไม่กินกลืนเนาะมันก็เลยมีขยะเยอะขนาดนี้คุณชายเลิฟ อ่ะ ตอนกลางวันก็ไม่อยากกวดบ่อยมากดูไงง่องเลย <laughs> ขีดินไงง่องเลย ว่าตอนนี้เอาไปปก เงากล้วยพี่น้องแม่เลิฟเสียเอาไปปก ต้นกล้วย เอาแค่นี้พอก่อน เอาให้ลูกชายกินกล้วยหน่อย หิวแห้งแล้ว
เริ่มครับผม ครับดูดิ โอ้ยหิวเอา
หิว
หิวกล้วย
ไม่ใช่ หิวขนม
อยากกินขนมมั้ยบ่ อยากกินขนมบ่
พอแล้วลูกให้แม่กินแน่ <laughs> ของแซ่บนะลูกนะ
โอ้
อุ้ย บ่ยำแล้วตินี่
บ่ ไปแล้วดูแล้ว
โอ้ คือสิหิวแห้งแท้ เว้ยรุดปาก
บ่ได้สิกินนอนลง นอนลงกันหวะ
อันนั้นลงเบิ่ง
นอนลงเร็วนั่นนอนลง บ่ได้สิกินกล้วยนอนลงนั่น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 ไปไส นอนลงก่อนนอนลง นอนลงอ่ะพออยากกินกล้วยนอนลงเร็วนี่กล้วยนอนลงก่อน นอนลงเร็ว อะตึมลงเร็วอะตึม
อ่ะ
อะตึมตึมเออนอนลง
เออเอ้ยเราง่ายแต่คนซ่า เอ้ย
บอกกินกล้วยเขาว่าน้อยเนาะ
รอกินกล้วยพอ
อ้ำ
หมดแล้วก็ลูกขึ้น <laughs> พอแล้วลูก
พอ
กิน3 เวลา4 เวลาให้จังไหนเอากล้วย อีพ่อกับอีแม่ปลูกเป็นบ่
ปลูกบ่เป็น
บ่มีสวนกล้วยเจ้าของเองได ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ชายเลิฟบ้านชายเลิฟนะคะ บ้านชายเลิฟมีแก้ว มีกระเป๋ามีเสื้อ ไว้บริการแล้วติดต่อชายเลิฟ ได้ในเพจชายเลิฟได้เลยนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกด
คือว่า
Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ